ก่อนที่เราจะติดตามสาระต่างๆในเช้าวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมายังพี่น้องเกษตรกรนะครับที่ได้ไปร่วมในการจัดงานขายของชัยพฤกษ์เกษตรไดรซูในช่วงของวันที่ สิบสอง และ สิบสาม มิถุนายนที่ผ่านมางานเราก็อบอุ่นทีเดียว ชัยพฤกษ์เกษตรไดรทูและบริษัทต่างๆที่ได้มาร่วมงานขายนะครับก็ต้องฝากกราบขอบคุณมายังพี่น้องเกษตรกรทุกๆท่านที่ได้มาร่วมงานกัน ก็อยากจะถือขอโอกาสตรงนี้เรียนประชาสัมพันธ์ต่อเลยนะครับว่าในส่วนของชัยพฤกษ์อโกรเทคขลุง วันอังคารที่ สิบแปด และพุธ สิบเก้า มิถุนายนนี้ ชัยพฤกษ์อโกรเทคขลุงจะจัดงานขายเป็นงานชัยพฤกษ์อโกรเทคเฟสติวัลซึ่งในงานนี้เราก็จะมีบริษัทที่เข้ามาร่วมในการจัดงานขายมากมายทีเดียวนะครับกว่า สามสิบ บริษัทแล้วก็จะมีรางวัลพิเศษที่เราทราบกันอยู่แล้วว่าเราจะเริ่มต้นตั้งแต่รถจักรยานยนต์สร้อยคอทองคำอุปกรณ์ไฟฟ้าและก็รางวัลอื่นๆอีกมากมาย รวมถึงในส่วนของการกดรางวัลพิเศษในการกดยอดไลค์หรือในแต่ละบริษัทก็จะมีรางวัลเฉพาะในส่วนของบริษัทอีกอาจจะมีการชิงสร้อยคอทองคำอาจจะเป็นการสะสมยอดอาจจะมีรายการทัวร์ต่างประเทศก็เรียนย้ำอีกครั้งนะครับว่าวันอังคารที่ สิบแปด และพุธ สิบเก้า มิถุนายนนี้เราพบกันนะครับกับงานชัยพฤกษ์อโกรเทคขลุงเฟสติวัลพี่น้องเกษตรกรที่จะเดินทางไปนะครับถ้าหากว่าเราไปจากจันทบุรีถึงสี่แยกไฟแดงขลุงเลี้ยวซ้าย สถานที่คือท่านเลี้ยวเข้าไปในอาคารเลยด้านหลังนะครับจะมีอาคารใหญ่สำหรับให้พี่น้องเกษตรกรจอดรถโดยสะดวกอันนี้เป็นส่วนที่เตรียมไว้หรือท่านอาจจะจอดในลานตรงบริเวณติดงานก็ได้ ซึ่ง ในส่วนของด้านหลัง หรือด้านข้างก็ยังมีพื้นที่อีก ในส่วนของการจัดเรานำมาจัดตรงอาคารอเนกประสงค์ด้านหน้าของชัยพฤกษ์โกรเทคขลุงนะครับก็ติดถนนเลยพี่น้องเกษตรกรผ่านไปผ่านมาก็จะแวะได้อย่างสะดวกที่แน่ๆครับอิ่มทั้งวันอร่อยทั้งวัน ไม่มีวันหมดสำหรับอาหารและเครื่องดื่มที่เตรียมไว้ตลอดทั้งสองวัน สำหรับผลิตภัณฑ์ใหม่ที่อยากจะแนะนำในการฟื้นฟูสภาพต้นนะครับหลังจากการเก็บเกี่ยวทุเรียนเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นผลิตภัณฑ์จากในกลุ่มของ Bullfrog อินเตอร์เคมจำกัด บริษัทราชสีเฟอร์ติไลเซอร์และก็ Black Black Panther Agritech ซึ่งในส่วนของชัยพฤกษ์อโกรเทคขลุงแล้วก็ชัยพฤกษ์เก่าไรยาก็จะเป็นผู้แทนจำหน่ายอยู่ในส่วนของชุดฟื้นต้นนะครับก็จะเป็นส่วนของทางใบทางใบก็จะประกอบไปด้วย Startech มี ซาอุนยอง มีรีแอคเตอร์และก็มีทีโน่ ซึ่งในส่วนของกลุ่มผลิตภัณฑ์เหล่านี้จะไว้ในการพ่นทางใบ นอกจากนี้ในส่วนของทางดินหรือทางระบบรากก็จะประกอบไปด้วยคิมแบ็กและก็ไตรโคฟู ในส่วนของตรงนี้นะครับ ซาอุนยองเราก็จะใช้ที่อัตรา สองร้อย ซีซี ต่อน้ำ สองร้อย ลิตร มีในส่วนของรีแอคเตอร์ ก็จะใช้ที่อัตรา สองร้อย ซีซี ต่อน้ำ สองร้อย ลิตร มีรีก้านะครับ เป็นอัตราที่ใช้ก็ สองร้อย ซีซี ต่อน้ำ สองร้อย ลิตร ร่วมกับราชสีเฟอร์ติไลเซอร์ สูตร สิบสาม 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 อัตราที่ใช้ก็คือ สองร้อย ซีซี ต่อน้ำ สองร้อย ลิตร ส่วนทางระบบรากเราก็จะใช้แคร์แคร์ในอัตรา สอง กิโลต่อต้นโดยประมาณครับ ต้นใหญ่ก็อาจจะมากนิดต้นเล็กก็จะลดลงมาหน่อยนึง อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของผลิตภัณฑ์ในชุดส่งเสริมการแตกใบอ่อน หรือการเร่งใบในในหลังจากการเก็บเกี่ยว ซึ่งเนื่องจากผลิตภัณฑ์เหล่านี้จะเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับ จากเกาหลี ทีนี้ฝากสิ่งที่ดีๆกันสักครู่หนึ่งก่อนครับ
ข่าวดี บริษัทบลูฟ็อกอินเตอร์เคมจำกัด ผู้นำเข้าผลิตภัณฑ์คุณภาพจากประเทศเกาหลี ขอเสนอทางเลือกใหม่ให้กับพี่น้องชาวสวนทุเรียน ทีโน่ไบโอสติมูแลนต์รวมสูตรพิเศษบำรุงทุกระยะ มูจิแก พลังงานทางด่วน ไม่เป็นอาหารเชื้อรา ซีติน สารส่งเสริมการเปิดตาดอกเข้มข้น รีแอคเตอร์ ฮอร์โมนขยายเซลล์ทุกระยะ ใบ ดอก ผล และผลิตภัณฑ์คุณภาพแนวใหม่จากเกาหลีอีกมากมาย สนใจสอบถามและหาซื้อได้ที่ ร้านชัยพฤกษ์อโกรเทคขลุง ร้านชัยพฤกษ์เกษตรเขาระยา และร้านเคมีเกษตรใกล้บ้านท่าน
บริษัท เจ เอ เอ็ม Tech จำกัด ขอเสนอการผลิตไม้ผล เริ่มต้นฤดูใหม่อย่างมั่นใจ โพลีมิน สูตรเร่งดอก เร่งการสะสมอาหาร ช่วยกระตุ้นการออกดอกให้เร็วขึ้น อัตราการใช้ ยี่สิบถึงสามสิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร เจ็ด สามสิบ สิบ เพิ่มการสะสมอาหารฟอสเฟตที่ตาพืช ใช้สำหรับเร่งดอก ทำให้เปลี่ยนตาใบไปเป็นตาดอก ควรใช้คู่กับโพลิมินดอก จะทำให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น อัตราการใช้ ยี่สิบถึงสามสิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร เจนไนท์ป้องกันและกำจัดหนอนเจาะขั้วดอก ผลหนอนดื้อยา อัตราการใช้ สิบถึงยี่สิบ กรัมต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร ลุยจิอะมิดา สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์เนื้อครีม กำจัดเพลี้ยไฟเพลี้ยไก่แจ้เพลี้ยแป้ง แมลงหวี่ขาว อัตราการใช้ สิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร แจ็คเกิลเพลี้ยไฟเพลี้ยอ่อน เพลี้ยกระโดด เพลี้ยจักจั่นเพลี้ยหอย เพลี้ยแป้ง อัตราการใช้ สิบ กรัม ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร โพลีคลอใช้ป้องกันกำจัดโรคพืช เช่นโรครากเน่าโคนเน่า โรคยอดเน่า โรคราน้ำค้าง ไม่มีพิษตกค้าง ป้องกันโรคพืช ปลอดภัยจากโรคพืช อัตราการใช้ สามสิบถึงสี่สิบ ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร หาซื้อได้ที่ชัยพฤกษ์เกษตรทุกสาขา
ครับท่านสามารถที่จะหาซื้อในผลิตภัณฑ์ต่างๆเหล่านี้ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ บริษัท Bullfrog Interchem กับสารปัจจัยพิเศษในกลุ่มพลังงานกลุ่มกระตุ้นการเจริญเติบโตหรือปุ๋ยราชสีห์เฟอร์ติไลเซอร์แล้วก็ผลิตภัณฑ์ในกลุ่มของธาตุอาหารกลุ่มพลังงานจาก Black Panther Agritech ก็จะต้องไปที่ชัยพฤกษ์อโกรเทคขลุงและชัยพฤกษ์เกษตรเขาระยาส่วนผลิตภัณฑ์จากในส่วนของบริษัท เจ เอ เอ็ม Tech พี่น้องเกษตรกรสามารถที่จะหาซื้อได้ที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ท่านใช้บริการอยู่เรามาติดตามฟังต่อในตอนที่สองนะครับในกรณีของโรคพืชในตอนที่หนึ่งเราจบอยู่ในช่วงของการปรับโครงสร้างสวนการใช้ อินทรีย์วัตถุการใช้ยาเชื้อการ ปรับโครงสร้างของดินทีนี้มีประเด็นอย่างเช่นกรณีของการใช้พืชสมุนไพรพี่น้องเกษตรกรเข้าใจครับว่ากรณีการใช้ปูน ที่มีลักษณะเป็นด่างปูนเปลือกหอยเผา เราใส่เพื่ออะไรเราใส่เพื่อที่จะไปปรับค่าประจุไฟฟ้า จากกรณีดินที่เป็นกรด ค่าประจุไฟฟ้าลดลงก็จะทำให้ดินที่เป็นกรดอยู่เป็นกลางและปลดปล่อยธาตุอาหารออกมาอันนั้นคือหน้าที่ ในส่วนที่สองด้วยความเป็นด่าง ความเป็นด่างไปปรับความเป็นกรดของดินก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้จุลินทรีย์หรือ เชื้อราสาเหตุโรคพืชเนี่ย โดยเฉพาะเชื้อราสาเหตุโรคพืชเขาจะชอบดินที่เป็นกรดแล้วไม่ชอบดินที่เป็นด่างดังนั้นพอเราเอาด่างใส่เข้าไป หรือเอาดินที่เอาส่วนของโดโลไมต์ที่เป็นกลางหรือปูนเปลือกหอยเผาที่เป็นด่างใส่ลงไป ก็จะมีส่วนไปทำให้ ความเป็นกรดลดลง ค่าประจุไฟฟ้าก็ลดลง เชื้อก็ไม่สามารถหรือเชื้อไม่อยากจะเจริญเติบโตได้ นี่คือ คุณสมบัติโดยตรง ส่วนในประเด็นที่เป็นกระแสอยู่ในเรื่องของธาตุอาหารนั้นผมขออนุญาตไม่นำเสนอก็แล้วกันนะครับแต่ให้เข้าใจว่าบทบาทหน้าที่ของกลุ่มนี้คือไปลดความเป็นกรดไปปรับค่าประจุไฟฟ้า ประการต่อมา ในส่วนของฝาดหรือพืชสมุนไพรที่เป็นความรู้ของพี่น้องเกษตรกร นั่นคือต้องเข้าใจนะครับว่าเชื้อราสาเหตุโรคพืชนั้นเขา จะต้องเกิดในดินที่เป็นกรด แล้วเขาแพ้ในส่วนของความเป็นด่างหรือฝาด ฝาดเป็นส่วนที่จะป้องกันได้ทั้งแบคทีเรียทั้งในส่วนของเชื้อราเพราะฉะนั้นกรณีที่ท่านจะปลูกพืชสมุนไพรท่านเอาน้ำพืชสมุนไพรมาหมักมาใช้ สามารถดำเนินการได้ครับ เพียงแต่ว่าให้ดูกระบวนการผลิตดังนั้นท่านต้องไปศึกษา การศึกษาก็คือขั้นตอนการที่จะนำเอาสารสกัดออกมา ผมทราบว่าที่สำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่หก มีเอกสารและมีงานศึกษาเรื่องนี้อยู่ ก็ลองไปขอดูได้ หรือขอความรู้จากผู้ที่มีความรู้มีความเข้าใจมีประสบการณ์ สามารถนำมาใช้ได้ อันนี้คืออีกกรณีในเรื่องของกระบวนการผสมผสาน ผ่านมานะครับ ในเรื่องของการใช้ปูน การใช้โดโลไมต์ การใช้พืชสมุนไพร ก็มาดูในส่วนของยาเชื้อจุลินทรีย์ จุลินทรีย์เนี่ยมีมากมายครับ ในดินเนี่ย การที่เราต้องเข้าใจคืออยู่ที่ผู้ผลิตไปดึงเอาเชื้อชนิดไหน ในพื้นที่จริงมาเพาะขยาย อย่างเช่นแอปพลายเคมประเทศไทยก็ไปเอาเชื้อ ที่เป็นเชื้อไตรซานมาขยาย เวลาที่เราจะปล่อยลงไปในดินเราปล่อยได้ในวิธีไหน กรณีที่หนึ่ง ก็คือการเอาไปละลายในน้ำ ทำให้แตกตัวในน้ำ คือตัวเข้าใจนะครับว่าตัวไตรซานอยู่ในรูปสปอร์ อยู่ในรูปอาหาร จะเป็นในรูปที่ต้องเป็นเทคนิคการผลิต ถ้าเอาไปหมักเอาไปขยายแล้วไปใส่ถุงตายหมดครับ ไม่เหลือหรอก เส้นใยเขาแตกตัวแล้วเขาก็จะตายหมด เพราะฉะนั้นเราต้องเอาสปอร์มาแตกตัวในน้ำ มีอาหารมีอากาศ แล้วก็นำไปราด ในบริเวณพื้นที่ที่เป็นโคนต้นพื้นที่ที่มีเชื้อราโรคพืช เพื่อให้เขาไปเจริญเติบโตในดิน ยิ่งถ้ามีจุลินทรีย์มีปุ๋ยอินทรีย์ เขาก็จะไปเจริญเติบโตตรงนั้น แล้วเขาก็ขยายพันธุ์ ไปต่อสู้กับเชื้อรา การผสมน้ำราด ส่วนใหญ่เราก็จะใช้อัตราที่ หนึ่ง กิโลกรัมต่อน้ำสองร้อยลิตร ร่วมกับปัจจัยอื่นได้ทุกชนิด ยกเว้นยาเชื้อราเท่านั้นเองนะครับ ในส่วนที่สอง เราเอาเชื้อเหล่านี้มาคลุกขยาย กับปุ๋ยหมัก เราเอาปุ๋ยหมักสัก หนึ่งร้อย หรือ สองร้อย กิโลกองไว้ เอาไตรโคเดอร์มาคือไตรซานหนึ่ง หนึ่งกิโลเนี่ยไปละลายในน้ำ ขนาดสัก ยี่สิบ ลิตรหรือบัวหนึ่ง ละลายกวนให้เขาแตกตัวหลังจากนั้นเราก็เอามารดในกองปุ๋ย คลุกเคล้าเช่นนี้ สามวันในที่ร่ม เราจะเห็นเส้นใย เราก็เอาปุ๋ยหมักที่เราขยาย สองร้อย กิโลเนี่ยไปโรยไปหว่านไปกองอยู่ในพื้นที่โคนทุเรียน ก็จะเป็นอีกการขยายหนึ่ง ในส่วนที่สาม วิธีการใช้ถ้ามันกรณีที่มันเกิดความเสียหายในต้นที่เจ็บป่วย ในต้นที่มีอาการ เราก็จะใช้ สารเคมีเนี่ยลดปริมาณเชื้อไปหนึ่งครั้งก่อน หลังจากนั้นอีกเจ็ดวันหรือสิบวันเราก็จะเอาเชื้อไตรโคเดอร์มาในอัตราที่เข้มข้นเติมลงไปในตำแหน่ง ต้นที่มีอาการเจ็บป่วย ก็จะเป็นการรักษา ทั้งในด้านของระบบปลายรากก็คือรากทั้งทรงพุ่มทั้งในด้านตรงบริเวณโคนต้นนะครับ หรืออาจจะโดยการทา อันนั้นก็เป็นอีกแนวทางในการจัดการเพราะฉะนั้นในการที่เราใช้กลุ่มนี้ก็จะเป็นส่วนต่อมา นอกจากนี้มีคำถามน่าสนใจเอาแล้วสารเคมีล่ะ กรณีของการที่เราต้องเข้าใจครับว่าสารเคมีในการควบคุมโรคพืชกับในส่วนของยาเชื้อหรือจุลินทรีย์เนี่ย เราไม่สามารถนำมาใช้ร่วมกันได้ แต่ ในเรื่องของเทคนิคบางครั้งเราสามารถที่จะสลับการใช้ได้ ผมแนะนำแล้วว่ากรณีของการที่เราป้องกันกับการรักษามันต่างกัน ต้นที่ไม่เป็นโรคต้นที่ไม่มีอาการแสดงเราก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องเอาสารเคมีไปลง เราก็เติมจุลินทรีย์เติมยาเชื้อเติมขั้นตอนผสมผสานเข้าไป เชื้อเขาก็จะไม่เกิด แต่ในขณะเดียวกันถ้าต้นที่มีอาการเจ็บป่วยต้นที่มีอาการเป็นโรคแล้วเราจะต้องใช้สารเคมีลงไปก่อนหนึ่งครั้งเพื่อลดปริมาณเชื้อราสาเหตุโรคพืชก่อนหลังจากนั้นเราค่อยเอาจุลินทรีย์ลงไปนี่คือกระบวนการผสมผสานก็จะทำให้เรานั้น ประหยัดในเรื่องของการใช้สารเคมีในปัจจุบันเนี่ย มีกระแสข่าวออกมามากมายครับว่า สารเคมีในส่วนที่เราใช้กันเป็นประจำต่อเนื่องยาวนานแล้วก็เข้มข้นมีผลต่อจุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์ในดิน มันก็มีส่วนครับแต่ว่ายังไม่มีการยืนยันชัดเจน เราก็ต้องเข้าใจว่าสารเคมีมันก็ต้องฆ่าเชื้อราทุกชนิดนะครับแต่ว่า จะเป็นเชื้อชนิดใดก็ต้องไปติดตามหาคำตอบก่อน นี่คือประเด็นเพราะฉะนั้น กรณีในช่วงตลอด ฤดูฝนทางดินนี้เนี่ย เราจะต้องค่อยๆดำเนินการตามที่ผมได้อธิบายมาทั้งหมด ก็คือปรับโครงสร้างดินจัดระบบระบายน้ำทำให้อากาศถ่ายเทปรับค่าประจุไฟฟ้าปรับ ในส่วนของ ตัว ของ เชื้อให้ลดลง แล้วก็เติมความสมบูรณ์เข้าไปด้วยธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมและปุ๋ยอินทรีย์ ทีนี้เราก็ต้องมาดูต่อครับว่าในกรณีของ ตลอดฤดูฝนนี้ ในส่วนของทางใบล่ะ พี่น้องเกษตรกรครับ ก็ต้องย้ำกลับไปในข้อความเดิมหรือในสาระเดิมว่าโอกาสของพี่น้องเกษตรกรที่จะปรับโครงสร้างสวนคือตั้งแต่กลางเดือน มิถุนา ซึ่งอาจจะเป็นสัปดาห์ที่สี่ก็ได้นะครับต้องดูฝนด้วย ในช่วงฝนเราไม่ควรไปดำเนินการอะไรให้ต้นมีบาดแผลเสร็จแล้วเราก็จะได้เวลาตรงนี้อยู่ประมาณสามสัปดาห์คือสัปดาห์ที่สามของสัปดาห์ที่สี่ของเดือนมิถุนาสัปดาห์ที่หนึ่งที่สองของเดือนกรกฎาคมเราจะต้องปรับโครงสร้างแต่งกิ่งที่เป็นโรคออกปรับสวนโครงสร้างสวนที่มันทึบเกินไปให้อากาศถ่ายเท ในส่วนของ กิ่งที่หนาแน่นเกินไปเราก็อาจปรับปรุงกิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์กิ่งที่เป็นกิ่งหลักแล้วมีการบดบังแสงมากไปเราก็อาจจะต้องมีการจัดการซึ่งตรงนี้แหละครับเป็นส่วนที่จะทำให้จะทำให้เชื้อราที่เป็นสาเหตุโรคพืชเนี่ยไม่เกิดหรือเกิดไม่ได้หรือเกิดน้อยเพราะความโปร่งความโล่ง นี่เป็นประเด็น เวลาแห่งการจัดการแต่ย้ำนะครับว่า กรณีที่พี่น้องเกษตรกรจะไปทำให้ต้นเกิดบาดแผล ท่านจะต้องปิดบาดแผลให้เร็วที่สุดเพราะนี่เป็นระยะเวลาของการระบาดของแมลงก็คือด้วงบ่าหนามจุดดำหรือหนอนควั่นต้นทุเรียน ย้ำว่า ถ้าต้นมีแผลเน่า ถ้าต้นมีกลิ่นเหม็นจากลำต้นเน่า ถ้าเราไปทำการตัดแต่ง แล้วเกิดมีกลิ่น จากเปลือกไม้ ด้วงบ่าหนามจุดดำจะมาวางไข่แล้วก็จะกลายเป็นการระบาดดังนั้นผมย้ำว่าเมื่อตัดแต่งเสร็จจะต้องรีบทำการทาปิดแผลทันทีไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสารเคมีจะเป็น copper oxychloride copper oxide หรือไม่ว่าจะเป็นในส่วนของปูนแดงหรือจะเป็นสารกำจัดแมลง ที่มีกลิ่นเหม็น อย่างอีกส่วนหนึ่งที่ผมเองนั้นฝากไว้ก็คือการที่เราทำการตัดแล้วทิ้งไว้ แล้วเราย้อนกลับมาเชื้อรามันจะเกิดขึ้นเข้าตรงนั้นเพราะนั้น อย่างกรณีผมเองนั้นเคยนำเสนอแล้วหลายท่านจะลองเอาไปใช้ดูก็ได้นะครับสีสเปรย์ ในระหว่างที่เราตัด แรงงานของเราจะติดพกเป็นกระป๋องเลยพอหลังจากตัดเสร็จปั๊บเราจะพ่นทันที พ่นไปในตำแหน่งที่เราตัดเป็นสีสเปรย์ที่เราใช้กันสีอะคริลิกนี่แหละครับเขาจะมีเมทิลแอลกอฮอล์มีตัวที่ฆ่าเชื้ออยู่ในนั้นเสร็จลองใช้ดูครับแล้วท่านจะเห็นว่าเออมันมีประโยชน์ คือสะดวกตรงที่ว่า เราตัดเสร็จไม่ต้องรอครับสามารถสเปรย์พ่นปิดได้ทันทีแล้วก็จะแห้งในเวลาที่รวดเร็วจะป้องกันน้ำป้องกันความชื้นป้องกันแมลงได้ อันนี้คืออีกเทคนิคหนึ่ง นอกจากการใช้สารเคมีในกลุ่มของตระกูล copper ส่วนในด้านของกิ่งเล็กกิ่งใหญ่กิ่งย่อย ท่านจะตัดแขนงท่านจะตัดแต่งกิ่งอย่างไรก็ตามเมื่อดำเนินการเสร็จ ไม่ต้องรอให้หมดทั้งสวนนะครับพี่น้องเกษตรกรผมย้ำว่าถ้าแบ่งเป็นล็อกแบ่งเป็นแปลงแบ่งเป็นโซนแล้ว เมื่อดำเนินการไปขั้นตอนหนึ่ง เราจะต้องเร่งดำเนินการใช้สารเคมีในตระกูล copper oxychloride copper hydroxide copper sulfate หรือเป็นสารในปัจจุบันเนี่ยจะเป็นลูกผสมและเป็นกลุ่มใหม่ก็คือ copper oxychloride ขวบบวก copper hydroxide ที่ผลิตขึ้นมาในลักษณะที่มีความละเอียด เราจะต้องเริ่มดำเนินการพ่นปิดแผลทันที หลังจากที่เราพ่นหรือขออภัยนะครับหลังจากที่เราตัดแต่งกิ่งแขนงย่อยไปได้ในปริมาณหนึ่งตัดแขนงตัดกิ่งเล็ก เราจะต้องเริ่มพ่นทันทีไม่ใช่ว่าเราตัดเสร็จโหใช้เวลาเกือบเดือนแล้วเรามาพ่นอันนี้ไม่ถูกต้องนะครับ เพราะเชื้อมีโอกาสเข้าไปในตำแหน่งแผลที่เราตัดไม่ว่าจะเป็นแขนงหรือจะเป็นกิ่งย่อยดังนั้นผมจึงย้ำว่าตัดไปได้สักล็อกหนึ่งก่อนที่ฝนจะตกหรือตัดเสร็จ ในวันนี้หรือสองวันพรุ่งนี้เราจะต้องทำการพ่นปิดแผลทันทีด้วยต้นทุนต่ำต้นทุนต่ำคือ copper oxychloride หรือ copper hydroxide พี่น้องเกษตรกรก็จะเรียกว่า copper เขียว copper แดงก็ได้นะครับอันนี้เป็นเรื่องที่อยากจะย้ำมีคำถามน่าสนใจครับอันนี้ก็อาจจะเป็นแนวคิดหรือมุมมองของพี่น้องเกษตรกรนะครับว่า ผมไม่ทาได้ไหมเพราะมันโอ้โหมันเป็นงานละเอียดเหลือเกินผมตอบรับได้ว่าได้ครับถ้าหลังจากที่ท่านตัดแต่งไปแล้วเนี่ย ในตลอดระยะเวลาหนึ่งสัปดาห์ ไม่มีฝนตกไม่มีความชื้น อันนี้พอเป็นไปได้ แต่ก็ไม่อยากจะแนะนำนะครับ ทำไมถึงเราบอกว่าไม่ทำได้ไหมก็น่าจะเป็นเรื่องของปัญหาแรงงานปัญหาในเรื่องของต้นทุนครับผมตอบได้ว่าได้ครับถ้าภายในหนึ่งสัปดาห์สำหรับแขนงกับกิ่งย่อยนะครับแต่ถ้าเป็นแผลใหญ่จากกิ่งใหญ่ไม่ได้แน่นอน เมื่อท่านทำให้เกิดแผลขนาดใหญ่ ถ้าไม่เกิดโรคเน่าตรงกิ่งนั้นมันก็จะเกิด หนอนควั่นต้นทุเรียนอันนี้คือคำตอบ ทีนี้เราก็มาดูครับว่าในส่วนของนอกจากการตัดแต่งกิ่งที่เป็นโรคกิ่งที่หนาทึบกิ่งแขนงหรือกิ่งยอดกิ่งกระโดงอะไรที่มันเกิดขึ้น สิ่งที่เราจะต้องดำเนินการต่อในตลอดฤดูฝนท่านทราบอยู่แล้วนะครับว่า จากวันที่ โดยประมาณก็คือกลางเดือนกรกฎาคมไปจนถึงเดือนพฤศจิกายนตลอด สามสี่ เดือนนี้ จะเป็นปัญหาใหญ่ก็คือในด้านของ โรคพืชที่จะเกิดขึ้น ทั้งในด้านของโรคที่ใบ และในโรคที่เกิดที่กิ่ง ในส่วนของโรคที่เกิดที่กิ่ง ก็คือไฟทอปธอรา แล้วก็ในส่วนของฟิวซาเรียม แมลงก็จะเป็นมอด นะครับมอดจะเข้าทำลายซ้ำ ในตำแหน่งที่เน่าอันนี้เรายังไม่พูดถึงแมลงแต่ย้ำว่ามันคู่กัน ในด้านของทางใบก็จะมีทั้งอาราใบติดราสีชมพูราสีชมพูเกิดในกิ่งที่อับทึบ ถ้าเรามีการตัดแต่งกิ่งให้โปร่งกิ่งแห้งบ้างราสีชมพูก็ไม่เกิดแล้วก็ย้ำว่าส่วนใหญ่พี่น้องเกษตรกรจะเข้าใจผิดหมดนะครับผมเรียนว่าที่เราเห็นความเสียหายในกิ่งทุเรียนโรคยอดแห้งกิ่งแห้ง ส่วนใหญ่ท่านเรียกว่ามันราสีชมพู หรือคอร์ติเซียมไม่ใช่นะครับ ส่วนใหญ่แล้วเป็นฟิวซาเรียม เป็นฟิวซาเรียมเป็นไฟทอปธอราเพราะฉะนั้นเราต้องวินิจฉัยโรคให้ถูกต้อง แนวทางก็คือการป้องกันโดยการพ่น การพ่นป้องกันก็จะประกอบไปด้วยในส่วนของเมื่อยังไม่มีการระบาดตลอดฤดูฝนก็จะเป็นตระกูล copper copper oxychloride copper oxide แล้วตัวใหม่ที่น่าใช้เป็น copper oxychloride บวก copper sulfate มีเกือบทุกบริษัทครับจะเป็นของเอราวัณจะเป็นของ ยู พี แอล นะครับ เดี๋ยวจะมีทุกบริษัท เพราะมันเป็นแนวทางใหม่ ในส่วนที่สอง เราก็จะป้องกันในส่วนของราสีชมพูส่วนที่สราใบติดซึ่งกลุ่มเชื้อราจะเป็นกลุ่มเดียวกันก็ ระบุชัดเจนครับว่า ราสีชมพูเกิดที่ท้องกิ่งเกิดที่กิ่งภายในส่วนราใบติดเกิดที่ใบสารเคมีจะเป็นเฉพาะของเขา ตัวยาเชื้อก็คือรามีน่า รามีน่าสามารถป้องกันเชื้อทั้ง สองสาม ชนิดได้ในตลอดฤดูฝน แต่ถ้าเป็นกรณีที่เป็นราใบติด เราก็จะทราบครับว่าสารเคมีใบติดมีทุกบริษัท นะครับเป็นอะซอกซิสโตบินโปรฟิโคนาโซนไดฟิโคนาโซนนะครับไซโปโคนาโซน ผมย้ำว่าอันนั้นเป็นด้านของสารเคมี เราจะนำมาใช้เมื่อ เกิดการระบาดของโรคที่เกิดขึ้นทางใบ นี่เป็นประเด็นที่ต้องย้ำ เพราะอะไรเพราะ กรณีของถ้าเรามีการจัดการดีมีการป้องกันดี เชื้อราเหล่านี้จะไม่เกิด แต่ถ้าเราไม่มีกระบวนการจัดการในด้านการป้องกันหรือการปูพื้นฐานเมื่อเกิดการระบาดจะระบาดรุนแรง ในการระบาดรุนแรงเนี่ยมันก็มีสาเหตุจากโครงสร้างสวนทรงพุ่มทึบทรงพุ่มติดกันนะครับการระบาดจะรุนแรงกว่าทรงพุ่มโปร่งหรือโล่งอันนี้ก็เป็นเหตุผลที่พี่น้องเกษตรกรรู้อยู่แต่บางครั้งเนี่ยเรา เราก็ไม่อยากจะไปตัดแต่งเพราะเราก็ต้องการคุณภาพใบที่มากเพื่อที่ผลผลิตที่มากเราก็ต้องเลือกเอาในด้านของสารเคมีกรณีของการใช้ปัจจัยอื่นๆในการป้องกันโรคเนี่ย พี่น้องเกษตรกรต้องเข้าใจนะครับการเกิดของโรคราใบติดโรคราสีชมพูมันจะเกิดขึ้นในช่วงฝนตกฟ้าปิดดินแฉะ การที่เราสามารถที่จะทำให้เข้าใบสมบูรณ์แข็งแรง ก็ไม่สามารถที่จะไปหยุดได้เพราะ สภาพอากาศเขาเอื้ออำนวย ดังนั้น จึงต้องย้ำว่าการสำรวจครับพบเล็กน้อยให้รีบตัดแต่งในส่วนที่เป็นโรคออกแล้วพ่นป้องกัน สารเคมีเลือกใช้ในอัตราต่ำได้แต่ถ้าเริ่มพบมาก เราจำเป็นที่จะต้องตัดส่วนที่เป็นโรคออกแล้วก็ใช้สารเคมีในการกำจัด จะให้ผลในการควบคุมโรคได้ดีกว่าอันนี้คือโรคที่เกิดขึ้นในช่วง ใบและกิ่งในช่วงฤดูฝน ย้อนกลับมาดูอีกว่าแล้วในส่วนของตลอดฤดูฝนเนี่ย ต้นที่เป็นโรคคือการกำจัดโรค เราจะต้องทำเฉพาะจุดทำเฉพาะตำแหน่ง ทั้งในด้านลำต้นและกิ่ง เราพ่นนะครับไม่ต้องไปนั่งทา ก่อนพ่นเราก็ทำการใช้วัสดุขูดเปลือกออกตำแหน่งตรงนั้นถึงเนื้อเยื่อดีแล้วทำการพ่นไปการพ่นให้พ่น สองถึงสาม ครั้งทุกสิบวัน แผลก็จะแห้งและหยุดการระบาดได้อย่างมีประสิทธิภาพนี่คือขั้นตอนการจัดการ สำหรับในเช้าวันนี้เวลาของเราหมดลงครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกๆท่านสวัสดีครับ